โดนแล้วครับโอ้ยใหญ่จริงๆครับใหญ่มากโอ้ยโอ้โหโคตรหมาดมาแล้วเอพี่เนยมาแล้วครับ ผมโดนเซียนโก้วางยาครับดูเบ็ดครับคุณเอาอะไรมาให้ผมคุณทำเลย เนยต้องลองทำอย่างนี้ในช่องดูเพราะว่าจะทำให้ เอฟ ซี เนยจะรู้สึกว่าเขาติดกันเหมือนเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ใช่อ่ะนั่น มึงมอง ตกไหมเนี่ย เธอเยอะอยู่ในโฟ
ขวาซ้ายขวา
เธออยากโดนเซ็ตหยอ
ซ้ายขวาซ้าย
ไอ้หนุ่มที่เธอเหลียว
สุดหล่อที่เธอเหลียว
ไม่เสียถ้าผมหรอก โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับพี่ก็มาที่ศรีราชาตกปลาเป็นแบบปลาจานเป็นหมายลับที่พี่โก้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่งไปเจอหลุมนี้มาปลาคือเยอะมากซึ่งพี่โก้สำหรับใครที่ไม่รู้จักเนี่ยพี่ถือว่าเป็นอควาแมนนะที่เรื่องทะเลตอนนี้ให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งเลยสวัสดีครับ everynoey เฮ้ยเชิบ
เอ
ผมเห็นคุณไปออกรายการของคุณสาระตั้มบ่อยมากเลยนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
ระวังนะครับคนอย่างนั้นระวังนะครับไม่ใช่คนดีหรอกครับ
อ๋อ
เป็นคนเร็วๆหน้าหม้อคนหนึ่งคุณต้องระมัดระวังตัวนะครับผม
อ๋อ
สวัสดีครับพี่ซุปเปอร์จิก สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โก้ครับอควาแมนอควาแมน Thailand โอ้โหแฮงชิบหายเฮ้ยลืมกดอัด บกมือครับบกมือยิ้มแป้นเลยยิ้มแป้นอยากเล่นนะอยากเล่น จะเล่นจะเล่นจะเล่นอยากเล่น อ้าว เอาไปกินแล้วกินไม่ได้โอเคบ๊ายบาย
บายบาย
โอ้นี่อะไรครับหอยแมงภู่สวัสดีครับพี่ๆครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตอนเช้าผมไป survey หมายมาอยู่
ดุก
กระดุกใช
ทะเลครับทุกคน
่
รสชาติและเนื้อมันแตกต่างจากดุกน้ำจืดมากไหมพี่โก้
อร่อยไม่เหม็นครับ
ใช่ไหมไม่มีไม่มีความไม่ความคาวเลยปูใบนี่ก็หายากนะ
ใช่มันไม่เหม็น
มามึงหมดนี้โอ้โหเขาไม่ปล่อยนะครับ โอ้ยรู้ไหมครับทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็นปูใบ
ทำไมคะ
เพราะว่าไม่เล่นดีกว่า ปัญญาอ่อนครับผมร้อยเป็นไงครับช่วงนี้ก็ยังทำช่องอยู่เห็นออกตกปลาทุกวัน
เรื่อยๆเลย ทุกวันค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้อัพอะไรเพราะว่าแห้ว
ไม่จริงๆเนี่ยวันนี้เป็นวันที่เราอยากจะให้น้องเนยได้ showcase เพราะว่าปลาเล็กผมตกไม่เป็นจริงๆครับผมเดี๋ยวขึ้นภาพนี้ที่ผมเพิ่งตกได้สองสามตัวเนี่ยก็ต้องมีสามร้อยโล up ครับผม
เออเออ
คุณไปออกกับสาระตั้มเยอะคุณต้องระวังนะคุณ
เออ
everynoey
ทำไมคะ
น้องผมไม่ใช่คนดีครับผม
ดูออกอยู่ค่ะ ดูออกอยู่ค่ะ
มันเป็นจิตรกร
ทำไมครับ
มันชอบสร้างภาพครับผม วาดภาพว่าเขาเป็นผู้บริหารที่ น่าเคารพเชื่อถือ
อ่า
เป็นคนหนึ่งครับ
จริงเหรอหมายถึงหมายถึงพี่ตั้มเหรอ
พี่ ก็ไม่เคยมาเจอพี่โก้เลย
วันนี้พี่ภูมิจะเอากี่วิครับ
นี
เอา
่
สามสิบอ่ะ
นี่
อุ้ย
อุ้ย
ได้ไหม
นานไปเปล่า
นานไปหรือเปล่า
ไม่สองวิเหรอ
ของเก่ามาสิบแปดวินะครับ
ห้าสิบห้าเดี๋ยวมันจะเป็นฉายาที่มันไม่พึงประสงค์ดีเจภูมิแปดวิ
สิบห้า
มันฟังดูแปลกๆนะ
ห้าวิครับ
ขยายความนิดนึงครับที่เราคุยกันอยู่ตรงนี้มันคือปลามันเยอะจัดครับคุณผู้ชมถึงขั้นที่ว่าเราพนันกันเลยว่า
อืม
กี่วิถึงตกได้ซึ่งสี่ถึงน้องคือสองวิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือโยนลงไปปั๊บมันใส่เลยเหรอ
ใส่เลยค่ะ
ของพี่ตอนนั้นมันสิบแปดวิใช่ไหม
อืม
จำไม่ได้เหมือนกันฟังดูแปลกๆว่าดีเจภูมิสิบแปดวิ
เลย
เราจะไปไกลไหมครับพี่โก้ครับ
ประมาณฮะสิบนาทีครับ
เฮ้ยแค่นี้แค่สิบนาทีเองเหรอ
ใช่พอแล้วยังไม่ทันกิน
ไป
เร็วสุดนะครับผมคนแพ้เสียช่อง
เสียช่อง
เสียช่องใช่
ใช่หนู
ตอนนี้ของ everynoey นี่คือจะเป็น Facebook ส่วนใหญ่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Facebook ส่วนใหญ่
ไปติดตามด้วยตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นกว่า
แปดหมื่นแปดหมื่นไปถล่มครับทุกคนครับ
ๆโอ้ยขอบคุณค่ะ
คือไปกด report ครับผม กุ้งซ้ายแบบสวยๆเลยเขาเรียกว่าอะไรกุ้งขาวเหรอครับ
กุ้งแชบ๊วยเหรอ
ที่พี่โก้เรียกว่าเลี้ยงเอาไว้ใช่ไหมก็คือ
ใช่สร้างเองเลยครับ
เวลาได้ปลาเล็กพี่โก้ก็คือจะไม่ก็คือจะไม่เอากลับบ้านเลย
ไม่เอาขึ้นมา ใช่
ช่วยบอกช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าแรงบันดาลใจมันเป็นยังไงเพราะชาวบ้านเวลาเขาได้ปลาเล็กปลาน้อยเขาเอาไปทอดกรอบกินกันหมดแต่ของพี่โก้คือมีความคิดที่ต่าง
คือตอนแรกผมเป็นคนชอบตกปลากันนะพี่ภูมินะแต่เรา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 ไปเช่า
ครับ อืม
ตกปลาเนี่ยเราจะเสีย สามพัน สี่พัน ห้าพัน เพื่อที่จะไปเอาปลาเยอะๆผมเลยมีแนวคิดว่าสู้เรามาทำพื้นที่เอาเงิน สามสี่พัน ในแต่ละทริปเนี่ยมาสร้างบ้านปลาที่บ้านเราดีกว่าพอเรามาสร้างปุ๊บลองในปีแรกวิเราเห็นสิ่งที่แบบพี่ภูมิเคยมาถ่ายมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจเราแบบเราอยู่ในจุดสูงสุดแล้วที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องเอาหมดอะเอาแค่เพียงพอพอเราไม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับเรื่องการเงินหรือเรื่องอะไรครับไม่ต้องไปเช่าไกลๆเสียแพงๆวิ่งไกลๆเหนื่อยๆมาตกปลาเพราะเราอยากสนุกเมื่อไหร่ก็บาเมื่อนั้น
อ่า โอ้
นั่นแหละแนวคิดแบบนี้พี่ภูมิ
ขอบคุณมากที่ยังนับเราเป็นเพื่อนครับผม <laughs> ไม่อยากจะหันกล้องกลับไปคือเราใกล้ฝั่งมากอ่ะ มันขับออกมาแบบสิบนาที เจอหมายที่เขาบอกว่าสองวินาทีปลาแดกครับคุณผู้ชมแล้วอย่าลืมว่ามันเป็นแบบทรัพยากรที่มีมูลค่านะเพราะปลาตัวหนึ่งนี่ห้าร้อยเจ็ดร้อยพันหนึ่งนะโคตรเจ๋งครับ คุณผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวเราแข่งอันนี้เราเป็นน็อกเอาท์
อือฮึ
ผมกับเนยใครชนะเจอกับซูเปอร์จิกแล้วใครชนะเจอกับพี่โก้เป็น final boss
เออ
ใครที่เป็นแชมเปี้ยนวันนี้เดี๋ยวผมจะโอนศรีราชาให้เลย อ่ะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่บอกนะครับพี่เนยต้องเอาขึ้นมาบนเรือก่อนนะปลาถึงจะถือว่าชนะฮะ
อ่าหันมาที่ก่อนแล้วก็พูดกับกล้องก่อน
ไม่ครับไม่
คนดูไม่เห็น
ไม่จะตกแล้วครับ
ไม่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 ต้องเสือกสักเรื่องได้ไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
สามสองหนึ่งไปครับ
สอง
หย่อนครับไม่ต้องโยนครับหย่อนพอ
อุ้ยชิบหายแล้วเสือกโยนไปแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับผมไอ้เก่าครับโอ้โห ไอ้เก่าครับผมเฮ้ยไม่ใช่เก่า มาแล้วครับ
เฮ้ย
ผู้ชนะในวันนี้ ก็ต้องขอประทานโทษแทน everynoey ด้วยนะครับผมเมื่อกี้นี่น่าจะมีแปดวินาทีครับผม
หนูไม่ถนัดตกตัวเล็กเท่าไหร่
อุ้ยโอ้โหเขียน
โอ้
เหมือนด่าพ่อกูเลย
เครื่องยิงหัวเรือได้ไม่ยุ่งยาก
ได้ใช่ไหม
ยังไม่เข้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว everynoey มาแล้วครับ
โอ้โหเอ็มเลยครับอะไรครับ
พ่อแม่พี่น้อง
ตัวเล็กอะ <laughs> ตัวเล็กอะอุ้ย
มันเป็นปลาเลยครับ อ่า
เลยใส่ใส่ใกล้ๆกัน
อังเกยอีหลี เฮ้ยมันซ้าย
ไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องอะไรก็ได้
อุ้ย
เฮ้ย
หลุดครับหลุดมันเอากุ้งผมไปแดกครับ เฮ้ยมันหนึ่งเท่าแล้ว
เออ
เอาละครับหนึ่งหนึ่งครับ
หรือว่าใครถึงสามก่อนชนะ
โอเค
อุ้ยมันง่ายเกินอะ
นา
เอา
ไอ้
เอาละครับคุณผู้ชม
เฮ้ย ว้าว
เอาละครับโอ้โห
โอ้ย
ใหญ่ขึ้นนะใหญ่ขึ้นนะครับ
นี่ครับ
เฮ้ยมันเริ่มใหญ่ยังไง
เอา สองเท่าครับสองเท่า ใครจะไปถึงตัวที่สามก่อน
กัน
เฮ้ย
พี่พี่คุมลงก่อนอะ
เฮ้ยมา เฮ้ยซูเปอร์จิงไม่ยอมเกี่ยวเหยื่อให้ด้วย ซูเปอร์จิงแม่งร้ายว่ะ เฮ้ย ซูเปอร์จิงแม่งร้ายว่ะ
เดี๋ยวย่าไม่สูสีครับต้องดวลตาต่อตาครับ
อ๋องั้นตัวสุดท้ายเรายงเราลงพร้อมกันไหม
ลงพร้อมกัน
เอานะเอานะเอานะอันนี้คือศึกจกตา
เอานะ
ตัวที่สามใครได้ถือว่าเป็นผู้ชนะเลยนะครับพร้อมไหมครับไม่เป็นไรครับ
พร้อมครับ
วันเดือนปีไปครับ
ดี
ฮึบ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังครับยัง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 เฮ้ยแดกสิวะ
คือคนที่คอไอ้
โอ๊ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูกูต้องเร็วกว่ากูต้องเร็วกว่าไอ้เหี้ยหลุดไอ้เหี้ยหลุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล็ก
เก๋าเลย
เอาอะเอาอะ
เก๋าเลย
ผมโดนเซียนโก้วางยาครับ
อันนี้นับไหมคะ
ดูเบ็ดครับคุณเอาอะไรมาให้ผม คุณทำอะไร
มันตัวใหญ่นะ
คุณทำอะไร คุณซื้อเบ็ดที่ไหนครับ คุณซื้อเบ็ดในเตมูใช่ไหม
แล้วมันเป็นอย่างนั้นได้ไงวะเนี่ย
เบ็ดเมื่อกี้คิดแรงมาเลยเราได้พร้อมกันแต่เราแรงผู้ชายเราต้องวัดขึ้นมาเร็วกว่าน้อง กูใส่ยับเบ็ดหักเลยนี่ครับกรุณาอย่าซื้อเบ็ดจากเตมูนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะมาแข่งเรื่องเวลาด้วย
ครับ
ยังไม่เข็ด ยังไม่เข็ด แพ้ไปแล้วก็ยังไม่เข็ดอีก
คือตัวแรกผมผมชนะไปแต่ว่าสามตัวคุณชนะ
อ่า
ก็เลยถือว่าเป็นเจ้ากันอยู่
เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวนี้นี่คนละหนึ่งตัวไม้เดียวใครเร็วที่สุด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
หนึ่งปั๊บ ไปตั้งแต่สามครับสี่วินาทีครับ สามสิบห้าวินาทีครับ สี่สิบสี่จุดแปด โอ้โหเอาละครับ
เอ้ย
มาแล้วครับ งั้นผมว่าเดี๋ยวต้องให้พี่กรณ์กับเซียนโก้แข่งกันหน่อยไหมเดี๋ยวผู้ชนะเราจะไปเจอกันในรอบชิงชนะเลิศคุณจะเอากติกาไหนก่อนคุณจะเอาเร็วหรือคุณจะเอาสามตัว
ตัวแล้ว เอาสามตัวก่อนก็ได้ครับ warm warm นิ้วก่อนนะ
สามตัวก่อนนะสามตัว
warm ก่อนครับ
ผมต้องขอโทษ
มันต้อง warm ก่อนครับ
everynoey ด้วยครับที่ผมพาเข้ารอบไปมันใกล้เคียงกันมากจริงๆครับคุณผู้ชมเชือดฉิวกันเมื่อกี้ของน้องเนยสี่สิบห้าวิใช่ไหม ของผมสี่วินาทีครับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกันครับเบ็ดกับเอ็นพันกันยิ่งครับคุณผู้ชม
โอ้ยสนิทคนดูเกิน
ตอนนี้แม่มานั่งแม่มานั่งดูอยู่ด้วย ใครที่นั่งแดกข้าวแล้วเปิดดูอยู่กับครอบครัวเม้นเข้ามาด้วยนะ
สะดุ้งเลย
ผมนั่งดูอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ผมเลยครับพี่กับคำว่าเยี่ยงพี่
สายมันอ้อมพี่ไม่อ้อมนะ
เขาทะเลาะกันแล้วครับคุณผู้ชมเขาทะเลาะกันแล้วเราชนะแน่นอนครับ เค เอช เค Shoes วางขายแล้วในบิ๊กซีสาขาใหญ่ทั่วประเทศ โอเคครับคุณผู้ชมครับนี่เป็น ศึกรอบ semi-final นะครับผมใครจะเข้าไปพบกันในรอบชิงสามตัวแรกชนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วสาม สองหนึ่งไปครับเอาละครับเซียนโก้กับเซียนกร
ผมว่าถนัดสายมือแล้วคันเบ็ดผมไม่ค่อยถนัดเลย
อ๋อ โอ๊ยมาแล้ว โอ๊ยมาแล้ว โอ้โหอควาแมนแล้วมาครับอควาแมน
โอ้โ
เอาแล้ว
เอ้ยเอาเอา
ห
หนึ่งครับหนึ่งครับเอาแล้วโอ้ยซุปเปอร์จิกก็ตามมาติดๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้ซุปเปอร์จิกได้ปลาเก๋าครับ
อุ้ยเก๋าด้วย
เก่าครับผม
เอาครับต้องรีบปลดนะครับ โอ้โหโอ้โหนะครับโอ้โห
ครับครับครับ
รุนแรงเกิน
เร่งครับงานเร่งครับเซียนโก้ครับผมโอ้โห
เอาก่อนก่อนก่อนต่อเลย
ได้ได้ต่อให้ก่อนนะ
ซุปเปอร์จิกซุปเปอร์จิกได้ไหมซุปเปอร์จิกโอ้โห
เอาเอาเดี๋ยวไปดู ดูรังแกน้องครับเดี๋ยวจะดูรังแกน้องครับ
คว้างมาไม่เห็นหัวกูเลยครับแต่ละคนดีมากคุณผู้ชมเอาแล้วครับ โอ้โหซุปเปอร์จิกครับผม ปลาไม่แดกครับโคตรยามครับโคตรยาม
หมดแล้วครับปลาหมดแล้วครับ
ครับหมดแล้วครับ
ย้ายก่อนครับ
เอาตอนนี้คือ เกยนี่ก็ปลา
ครับผม
เยอะ อ๋อน้ำแรงมันจะหลบเอาอยู่
เฮ้ย
ยอมครับผม โอ้โห
เอาสิง
เยี่ยม
งั้นเดี๋ยว
ชนะขาดลอยครับ
งั้นคงต้องมาเจอผมแล้วแต่เราจะให้เป็นชิงเบอร์สามก่อนครับระหว่างซุปเปอร์จิกกับ
น้องเนยอะ
everynoey เราจะมารู้กันว่าใครคือนักตกปลาที่กระจอกที่สุดบนเรือลำนี้ เดี๋ยวอะไรนิดนึงชิงสามครับคุณผู้ชมครับหนึ่งเริ่มครับ เอา เก๋าน้อยกลับมาที่การแข่งขันครับคุณผู้ชม โอ้โห นี่คืออืม
ยอมกินยอมกินแต่ที่ผมจะ
เฮ้ยเอา
เอาแล้วครับ
เหรอรู้สองรู้ศูนย์เอาอีกแล้วที่ก็เกิดขึ้นนะคุณผู้ชม เก่งข้อรอวัดไม่แล้วครับโอ้โหเกือบตกเรือครับ
ชนะแล้วครับ ยังไม่ขึ้นเรือครับอย่าเพิ่งคุยนะ
โอ้โหแสดงว่า
ค่อยๆเล่นรอรอค่อยๆเล่น
โอ้มีขิงนี่ครับดูดิครับ
มีค่อยๆเล่นด้วย
มีการเล่นรอครับเล่นรอ
มาแล
โอ้
้
ย
ว
นี่คือตัวที่สามแล้วครับ
ใช่ครับ
โอ้
เกมครับจบเกมครับผม
everynoey winner
ต้องยอมต้องยอม เย
คนที่ตก้ปลา
และคนที่กระจอกที่สุด
ก็คือ ซูเปอร์จีครับซูเปอร์จีกระจอก
ซูเปอร์จิก
แล้วพี่ก็ถามว่า
ฮะ
ขายเหยื่อได้ยังไง
ตกปลาตกปลาเป็นไหมเนี่ย เป็นสุภาพบุรุษจริงๆเลยมึง
อ่อนพี่จริงนะ
เอาละครับตอนนี้ถึงเวลา สำหรับอควาแมนเจอกับหัวหน้าเผ่าครับผม
โอ้ย
ไหนๆก็ออกมาลงเรือของ พี่โก้เลยนะ จะมาหักหน้าเขาอย่างนี้มันจะดีเหรอครับคุณผู้ชมมองยังไงครับผม
ไม่ใช่
เดี๋ยวทางบ้านเขาจะรู้สึกห่างเหิน
เออทางบ้านเขา เดี๋ยวฟัง
เอาเลยครับ
เราต้องเลือกเหยื่อที่หมาน เฮ้ยเหี้ยกูก่อน โอเคไป
เอาแล้ว
ขออนุ ปึ๊บหนึ่งเมตรจากกอง ยึดแม่นี่โอ้นิ่งครับนิ่งครับมันโดนรบกวนเยอะไงปลามันโดนวัดว่ายไปว่ายมาเยอะมันอาจจะ ตื่นตัวครับ
เราย้ายใหม่กว่าเอาไหมครับ
สนุกแม่งหมดจริงครับคุณผู้ชมทางบ้าน
โอ้โหเราย้ายใหม่เลย
เอาแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับคุณผู้ชมครับผมมาแล้วครับอควาแมนอควาแมนกูมาแล้ว
หนึ่งตัวครับต่อแล้วหนึ่งตัวครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ตัวที่สองครับต้องรอแล้วเดี๋ยวผมนั่งรอกินข้าวแล้ว เรากินข้าวรอเลยครับสี่ครับ
ผมโดนดูถูกครับคุณผู้ชมทางบ้านมองกันอยู่ เฮ้ยเอาแล้วครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ยอมไม่ได้ครับ
ปึ๊บนี่ครับ
เออฝั่งนี้มีแต่ปลาเก๋าอ่ะ
หนึ่งเท่าครับ
อันนี้ไซส์เล็กนะครับเราปล่อยนะครับเก็บเก็บไว้ตกวันข้างหน้าต่อ
ครับผม อ่า
ปล่อยนะครับ
ไปครับ อ่า
ไม่นับหรอคะ
นับครับนับครับ
นะ
นับแต่ปล่อยครับ มันเฉียดฉิวครับ
อุ้ยรุดครับโอ้ไม่ติดครับ
ประสบการณ์
แล้วพี่ภูมิตกปลามานานหรือยังคะ
เอาแล้วตามกลับแล้ว
ตกมาตอนนี้สามสิบกว่าปีแล้วจะสี่สิบปีแล้วครับ
ทำไมอะไรที่ทำจุดเริ่มต้นของการตกปลาของเราคืออะไร
ไม่ต้องเสือกครับไม่ต้องเสือกครับ
ติดหิน
เขากองครับผม
อ๋อโดนสกัดดาวแล้วครับ
เลย
ปลาฉลามวาฬครับคุณผู้ชมครับอันนี้ไปใส่ในเอ่อ
อะไร
ไฮไลท์โดนแล้วครับโอ้ยใหญ่เยี่ยๆครับคุณผู้ชม ใหญ่จริงๆครับใหญ่มาก โอ้ย โอ้โห โคตรหมาน นั่นแหละครับไฮไลท์ครับ ใส่ไปในไฮไลท์เฮ้ยสองแล้วเหรอ
รอเลยนะเอาเดี๋ยวผมจะไม่สูสีครับผมรอให้ก่อนแล้ววางคันด้วย
วางคันด้วย
ที่วางคันเลย
โอ้
โยมโซ่โซ่
ถ้าจะทำ โอ้ยเฮียถ้าจะทำแบบนี้ด่าพ่อกูเลยดีกว่าครับยามศักดิ์ศรีนักรบครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวผมส่งให้เลยครับ
โอ้โหเฮียเลย กลับมาที่บทสัมภาษณ์ใหม่ครับเดี๋ยวผมจะถามตัวผมเองดีกว่าผมโตมาในยุคสมัยก่อนยุคดิจิตอลครับสมัยนั้นก็เด็กชาวบ้านชาวบ้านต่างจังหวัดอย่างผมก็ไม่ได้มี ทีวีวิดีโอเกมอะไรมากมายแล้วก็อยู่กับธรรมชาติครับ จริงๆแล้วคนที่จบครับจบ
จบ แล้
อควาแมนเป็นผู้ชนะครับทุกคนคำว่าเซียนไม่ได้จับฉลากมาง่ายๆนะครับคุณผู้ชม
ว
อ่ะเดี๋ยวผมต่อให้ตัวครับเอาปลาต่อตกให้ตัวครับ
ไอ้เหี้ยตัวเดิมที่กูปล่อยไปเนี่ย ฮึบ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 เรื่องของการอนุรักษ์ปลานี่คือไปได้ไอเดียนี้มาจากไหนครับ
เราวางแผนอนาคตครับเราจะมองข้ามเผื่ออนาคตไว้ก่อนว่าถ้าวันหนึ่งเราออกไปข้างนอกตรงที่เราหาประจำไม่ได้
อืม มองการไกล อืม อืม
เราจะทำยังไงให้แบบเราไม่ต้องไปไกลๆอ่ะ
อืม
และใกล้ๆบ้านเราแล้วเราก็สมมติว่าพี่ภูมิตื่นสายเราเราทำงานตื่นสายยังไงจะให้ทันงานเช้าอ่ะนั่นอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ
อืม อ่า เออเป็นมุมมองที่หลายคนเขาเขาเรียกว่าชาวประมงหลายคนอาจจะไม่ได้คิดอย่างนี้นะเพราะพี่ไปตกปลาเนี่ยคือตั้งแต่วันแรกที่ไปตกปลากับวันเนี้ยมันต้องออกเรือไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความเข้าใจธรรมชาติคุณจะรู้เลยว่าปลาพวกเนี้ยเฮ้ยคุณไม่ต้องแดกหมดก็ได้เอาปลาไปไปปล่อยตรงนั้นเนี่ยมันไม่ไปไหนเลยมันก็จะอยู่รอคุณกลับมาตกมันหรือจะสักวันหนึ่งคุณอยากจะเอาเปลี่ยนเขาไปเป็นวัตถุดิบเขาก็
ใช่ ใช่ ใช่
รอคุณตรงนั้นแหละเพราะฉะนั้น
อย่างง่ายก็แบบนี้ครับมูลค่ามันนะพี่ภูมิวันนี้อาจจะตัวร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบถ้าปล่อยไปสักหกเดือนจะกลายเป็นตัวสี่ห้าร้อย
อืม อืม อ่า เออ
ใช่ถ้าเราไม่ได้ร้อนเงินหรือไม่อะไรมากมายเราสามารถปล่อยเขาได้ครับ
อืม อืม
เราก็ปล่อยเขาไปดีกว่าครับ
นี่ โคตรเท่สวยจริงๆอ่ะดูสีก็ดิ
เปลี่ยนน้ำอาจจะสวยกว่านี้
จะจะถือหน่อยไหม
ตอนนี้คือเขาจะเริ่มมีเมือกอยู่ในน้ำใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องคอยเปลี่ยนน้ำให้เขาหน่อย
นี่เราปล่อยเก๋าหมดเลยนะครับผม
ใช่ครับเรา
อุ้ยอย่าอยู่เฮ้ยออกก่อนละ
<laughs> สีเขาสวยจริงๆนะ
ใช่แทงคอตัว
โอ้ สีนี่คือแบบทองแล้วมีส้มปาดๆอมชมพูนิดๆอืม
เป็นปลาหาตกยากครับพี่ภูมินะ
คุณผู้ชมครับ
อยากเห็นตรงนี้ครับจะต่อ ข้างล่างหน่อย
อยากเห็นเรือใช่ไหมครับ
มันจะมีบางลำจอดประจำกับบางลำที่เขาคอยคอยเข้าคอยออกอยู่ครับ
เดี๋ยวเราจะ ไปหาหมายที่พี่โก้บอกว่าโคตรเด็ดครับ เราจะเป็นคนแรกๆที่ได้มาระเบิดหมายนี้เขาบอกเป็นพันๆตัวมาลูดอกันครับผม นั่นแหละครับผมแต่ว่าเราต้องพยายามไม่ให้เห็นเรือเพราะว่าถ้าเห็นเรืออาจจะมี คนที่ ไม่พึงประสงค์ไม่ดี แอบมาจับปลาเซียนโก้แดกอีพ่อมึงตาย
Hand drawn and quartered for rock and roll. We don't need no weekend meals. We wanna bang our heads in blue army threads, getting torn into shreds by grenades and gasoline. The louder the better. Punk rock and heavy metal, never sell for less. Tattooed on my chest,
ทุกคนครับนี่คือปลาอังเกยซาชิโมะนะครับ
ซาชิมิ
นี้เป็นครั้งแรกเลยที่เซนโก้มาแล่ปลาให้เราได้รับประทานกัน
นี่
อ้าวลองดูนะครับ
เนื้อขาวอยู่นะคะ
คือเป็นปลาที่เนื้อดีนะ
ใช่ค่ะ
แต่ต้องเดรนเลือดให้ดีเนี่ยยังเห็นว่ายังมีเอ่อเลือดคราบเลือดอยู่เยอะ
เนื้อเด้งเนื้อเด้งมากเลยค่ะ
รสชาติ หมาไม่แดกครับ
เนื้อเขาแน่นมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่คาวขนาดนั้น
อืมกรอบเลยหนังเป็นอะไรที่เป็น texture ที่แบบกรอบสู้ฟันเด้งดึงเลยเราอาจต้อง drain เลือดให้ได้ดีกว่านี้หน่อยเพราะว่ามันยังมีคราบเลือดคราบเลือดจะเป็นกลิ่นคาวนิดนึงแต่ว่าโอเค seafood บ้านเรามันก็ดับได้หมดแหละได้อยู่ได้อยู่เด้อ แซ่บอยู่เด้อ
ดีมากครับเนื้อแบบว่าเด้งเด้งสู้ความมาก
เดี๋ยวเราจะเอาปลาเนี่ยไปทำเมนูสดๆกันเพราะว่าทุกครั้งที่มาที่เราก็จะกลับไปทานที่บ้านพี่โก้นะครับคุณแม่ทำอาหารอร่อยมาก เราก็ได้ปลาเก๋าไซส์สวยมาอีกตัวนึงแล้ว ด้วยเหยื่อ super jig นะคุณผู้ชม ลืมไปว่ามีสุภาพสตรีบนเรือทำตัวเป็นสาระตั้ม สวัสดีครับ เออเป็นยังไงบ้างครับน้องเนย ส่วนของการตกปลาวันนี้โอเคไหมครับ อ่ะเราถึงบ้านพี่โก้แล้วนะครับเดี๋ยวจะทำอาหารอร่อยๆกินกันแล้วก็ drink กันเล็กน้อยเพราะว่าคุณแม่ทำอาหารอร่อยแล้วก็มีวัตถุดิบแปลกๆเยอะครับมีปลาดุกทะเลที่พี่อยากกิน ว่าสวัสดีครับ เจอกันไปแล้ว แม่สวัสดีครับ เฮ้ยโอ้โห
ไม่น่าเชื่อนะคนนู้นนะครับบีบมะนาวเป็น
เฮ้ย น้องเนยเป็นแม่ศรีเรือนด้วยเหรอครับเขาเรียกว่าอะไร
ผมไม่ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับภาพ
ทำหมดเลยค่ะ
โอ้โหหนูทำอาหารตรงนี้หมดเลยเหรอครับ
หนูหยิบจานมาให้แม่
เดี๋ยวปลาดุกทะเลเหรอครับ
ค่ะ
ผัดพริกปูใบ เยอะมาก เยอะจัด
ไม่แบบ กะละมัง
อืมนี่ทุกคนตกสองชั่วโมงเต็มเลย นี่ครับอันนี้พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะทุกคนว่าจริงๆแล้วน้องเนยเป็นคนอีสานนะครับ
อ้าวเหรอ
ใช่เออคุณแม่เป็นคนที่ไหนครับ
จริงๆแม่เป็นคนหนองคายค่ะ
แล้วพ่อล่ะ
หนองในหนองใน
เรายูทูบเรายูทูบเรายูทูบ
เอ้ยยูทูบเหรอ
นี่คือวัตถุดิบระดับโลกนะคุณผู้ชม
ถ้าคุณไม่ออกทะเล
ถ้าคุณไม่ออกทะเล
คุณจะไม่มีวัน
พูดเลยดีกว่า
ไม่มีวันได้กินอะไรแบบนี้นะคะ นี่ดูเต็มโต๊ะมาก
ใช่ครับ นี่คือเราจับมาหมดหมดเลยวันนี้
ไม่ค่ะอยู่ในครัวอยู่แล้ว
ใช่ปูใบก็หาซื้อไม่ได้ นี่ต้องแบบคน local จริงๆ คือชาวประมงท้องถิ่นจริงๆถึงจะได้ได้มีโอกาสได้ลิ้มรสนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตชิมก่อนนะครับว่าเป็นยังไง
โอ้โหอันนั้นมันต้องเหมือนเดิมป่ะ
รสชาติหมาไม่แดกครับผม อันนี้เราต้องทำยังไงก็คือทุบเหมือนเดิมถูกไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ย
เสียงมันแบบ
เป็นปรมาจารย์เลยครับในการกินนะ
น้ำมันแตกเลอะเปิดมือผมหมดแล้วครับ นี่ครับ
โอ้โห
นี่
เนื้อมันแบบแน่นเลย
เออกล้ามแม่งเบ้อเร่อ
มาก
ขออนุญาตดูด
ต้องต้องใช้ก่อนนะครับพี่ผมต้องใช้ลิ้นก่อนนะครับ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเฮ้ยมันเป็นปูที่ทำไมเราถึงหาตามตลาดไม่ได้พี่โก้มันหายากเหรอพี่ไม่เคยเห็นเลย
มันน้อยครับมันน้อยมาก ส่วนมากคนชอบจะกินเองมากกว่าพี่ภูมิเขาไม่ค่อยขายกัน
เขาไม่ขายใช่ไหมครับเนี่ยปกติหม่อมหม่อมแม่ให้กินแต่ปูอลาสก้าครับ
โอ้
ปูบ้งปูใบนี่คือแบบคือแบบ ยิ่งกลิ่นมันจะขึ้นคอพี่นะปลาดุกทะเลไหมครับ
ได้
เนื่องจากว่าเป็นปลาที่หาทานได้ยากมาก
ยังไม่มียังไม่ได้ชิมปลาที่เราตกสัก
หมาไม่แดกเลยครับ
บอกอร่อย
นี่อร่อยครับคุณแม่ฝีมือดีรสชาติคือเครื่องถึงทอดมากำลังสวยกลมกล่อมจัดจ้านเบา
หนูชอบหนังนะหนูถือว่าหนังมันกรอบมากเลย
ๆอืมต่อไปนี่เลยอังเกยไหมครับเอามานึ่งมะนาวนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็มะนาวสดๆที่พี่เนยเป็นคนเออเรียกว่า
อร่อยค่ะ
ยัง
ยังไม่ได้กินกันอังเกยครับทุกคนปุ๊บมันเป็นจังใดครับผู้สาว
เนื้อมันเนื้อมันหวานแล้วก็หอมมะนาว
มะนาวดีจริงๆไม่รู้ใครเป็นคนบีบมาครับ
ถูกหนูว่าจานเนี้ยอร่อยที่สุด
อืมใช่ครับเปรี้ยวแต่มีความนัวนั้นด้วยถ้าเกิดเอาตรงนะพี่ว่ายังสู้เก๋าไม่ได้นะเก๋ามันจะมีความฉ่ำกว่าอันนี้ก็จะมีความแบบความแห้งกว่านิดนึงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกวัตถุดิบคุณต้องหาให้เจอว่าเขาขาดหรือคุณเติมเข้าไป
มันจะได้เหมือนมีความฉ่ำขึ้นมาหน่อย
ครับครับครับแพ้มันมีใหญ่มากบางทีอาจจะเหนียวแต่นี่คนละทำทั้งหมดแล้วตัวนี้มันเขาเรียกว่าอะไรมันอยู่ๆก็
ได้เลย
โอ้ แปลว่าอะไรแปลว่าเวลาจะลองนิ่มๆอยู่ เอา seafood ปาก เอาละครับเรามาปิดคลิปกันนะครับทุกคน
บ๊ายบาย
บาย เซียนโก้เซียนโก้เพราะว่าเราเจอกันไม่บ่อยนะแต่ว่าเจออะไรก็คือสนุกทุกทีแล้วก็อบอุ่นน่ารักนะครับก็ขอบคุณ
ใช่ครับ
ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เปิดบ้านต้อนรับเราเหมือนกับลูกชายเร็วๆคนหนึ่ง ก็ใครที่เป็นสายตัวจริงเรื่องการจับหอยมือเปล่านะครับผมติดตามเพจเซียนโก้ได้ ถ้าปลาจับอย่างนี้ถ้าหอยจับอย่างนี้ เขาเราจะเสียภาพลักษณ์เพราะ เขาไปเจอสาระตั้มมาแล้ว ใส่สูทตกปลาครับคิดดูเป็นส้นตีนอะไรแต่สูทตกปลา ของน้องเนยก็มีโปรเจกต์อะไรบ้างครับตอนนี้
จริงๆมีแผนว่าจะทำแบรนด์ค่ะ น่าจะเป็นแบรนด์พวกเสื้อผ้าที่เป็นแบบ outdoor อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ฝากด้วยนะครับอินฟลูนางฟ้าสายตกปลาหน้าใหม่มาแรงนะครับผมซุปเปอร์จิกนะครับผม
โอ้สวัสดีครับ
ซุปเปอร์จิกอย่าซื้อครับ
ปลาไม่กินครับติดหิน
ปลาไม่กิน
เหยื่อคนไทยเพื่อคนไทยนะครับผมลองดูครับลองดูบาย ไปครับ
แค่นี้เหรอ
ใช่ครับ จบแล้วจบแล้ว น้องเนยก็คือยังทำงานอยู่ที่เดิมถูกไหมครับ
ที่เดิมค่ะ
เขายังไม่ไล่ออกเลยเหรอครับ
เขายังไม่รู้ค่ะ
เขายังไม่รู้เหรอ
ว่าเราทำตัวแบบนี้
เออ